My brother always wanted to fight without rules. Now he's broken all of them. Hadir went north. He was picked up by AQ fighters in the foothills. Voluntarily or by force? We don't know. I'm sorry, Farah. Your brother... Is a terrorist. He's an American asset, who is either with or in terrorist hands. Hadir's fight's not with us. He could have killed everyone when he stole the gas, but he chose not to. How do you know this? I was there, trying to stop it. Ha, Why didn't you tell me? We believed it was Alcatala. We didn't know it was him. We know now. We're going after him tonight. I'll come with you. You'll be hunting your own brother. He is not my brother. Not anymore. Oh. <laughs> <laughs> Barkov's gonna put a bounty on his head. All right, well, let's get him first. <laughs> any further complications mm. and we're at war with Russia? <laughs> well, let them complicate it. This is a bad idea, Farah. We take care of our own here. Not usually what that means. It does, yeah. I won't fire on the team. Trying to ask him. Ah, that's fine. What's that? You have executed authority. I'm not sure if you're going to be here. Imagery confirms Hadir was in possession of the remaining stolen gas when he made direct contact with Alcatel's most brutal enforcer. The butcher. Surveillance tracked their vehicles to a residential complex in the Akris Mountains. Ow, Hadia, a way Alex and Fire will hold orbit for secondary clearance, while Bravo 6 leads the assault force to locate the chemical agents. Stong Yak and Faisa Minna. And kill the wolf. Yep, I'm not sure to be able The faster. Ow, I'm not sure if are going เขารู้แล้วแหละเสียงฮอมึงดังขนาดเนี้ยเข้าไปจัดการเลย ยังอุ้ยโอ้โหไม่เห็นหามาถึงก็ตายเลยมาโผล่มาโอ้ยหนึ่งสองสามเคเคลียแม่งเอ้ยเมื่อกี้เสียท่าไปหน่อยโชว์เกือบแล้ว เจ๊จะชักปืนเมื่อกี้ตูเคลียร์เคลียร์ช่วยไม่ได้นะไอ้หนูแม่เองควักปืนก่อนนะจัดการให้หมดอุ้ยฉาอ้ยตกใจหมดไปโอ้โหกูใส่ไอวิชันดีกว่ากันหมาหมาหมาอยู่ไหนพี่เย่ใครฆ่าหมามึงตายแน่จอนวิกฆ่าเองแน่ Old hát lui tìm náo lều hát đi em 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 dói hát lang dick way Three unknowns vô tư threep a เจเวนบางอาจวาแล้วมันเห็นสว่างขนาดนี้ได้เลยเอาแล้วนะตัดไฟละเราก็ได้แค่ตัดไฟอะตัดใจจะเข้าไม่ได้หรอกจนไม่เห็นกับตาไปลุยต่อเองช่วยทำตัวให้เหมือนทหารที่มาบุกไล้ไมที่ไม่ใช่แบบทำตัวอย่างกับมากินเหล้าบ้านเพื่อนอะ ไปเดินต่อ move into second deck กุปอง left รุยเลยไพรส์โอ้โหกับตันกูหุ้ยโอเคเขาเคลียร์อยู่แล้วก็มาเคลียร์ของเรา والله خرفت انا نوم عددون كبير لازم نستسلم هو ما دي اوي لا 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 ما نموت او كلب 1 KDA 1 and 9 في حدا ثاني كوبي موفي تو ปะไปต่อเลทส์ก็ชั้นต่อไปหาฮาเดียให้เจออุ้ยเยอะโอ้โหกัติกาโหดจังอะน้องโหดเชียนะพ่อหนุ่มอุ้ยเต็มกระบาลไหมล่ะเออเออเออพรุนพรุนเออเวง โอ้ยเหี้ยเจ็บไม่เอาละใครจะเข้าก็เข้าสนใจเข้าปะกูจะตายแล้วไล่ไเขาไม่เจอ r y hole embroiele Nacional ดีกรุ๊ปที่ชั้นหนึ่งโอเคทางลงอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหเสียงอะไรอะไรเนี่ยอะไรอ่ะอ๋อพวก l ิสข้อมูลนะฮะ ปลยเด็กไป Thank you กัปตันเรียนภาษามาจากไหนขอบใจมากล็อกประตูฮะไปไกันต่อฮะ พร้อมยังอ้าวหาหรือว่าจะให้ยืนคุยอ๋อมีทางไปอยู่ตรงนี้นี่ไงโอ้โห๋อาฟาลาเฮียเลดี้เฟิร์สเฉยเลยอุ๊ยอ้าวรับบทเป็นอเล็กเฉยเลยวะเยี่ยเปลี่ยนตัวละครกระทันหัน เออตายห่าละกูเอ้ยโดนกับระเบิดฮาเดียไม่มีสัญญาณเรามีแค่ชกคุณกระบอกเดียวเนี่ยนะโอเคแม่งเอ้อุ้ยฟ้าหยุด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 มาใครโผล่มากูจะฉกกคุณอัดให้ ก็ช้า they hide everywhere. voices. อา้วาวเสียไม่ใช่เธอแล้ใครอะ they know we're here. we need to get p s t this นี่ตันเหรอปลอดชนวนก่อนเลยโอ้โหโคตรมืดเลยมองหายางไรไม่เห็น<า>ลเลยวะ Huy, go Alex, I will cover. Tiêm tôi, tiêm tôi. Phố Atacala. Hử? On your right. Runners down. Clear. Let's keep moving. I'm coming to you. Phá ở đâu? Phá lạp đang ơi, ผมปิดชนวนใช่ไหมอ่ะเสียเวลา,า,ลาเคเลานหาอะไรเหรโอเเ้โหพวกแม่งก็ใช้โชกุนนะฮะเกิดเจอพวกมันอัดก็เจ็บอะไะ I see one left alcove โต๊ะกั้นใจโอเเ้ยโอเเ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายเอา กูตัดไฟเลยอุ้ยปะอุ้ยมาดิมาผมโผล่มา Left side's clear ซ้ายเคลียร์ขวาเคลียร์โอเคไม่มีอะไรละมาน้ำ แม่งเอ้ยเปลี่ยนฟืนละโอ้โหอุ้ยฟาร่าฆ่าแม่งเลยฟาร่าไปไปกันต่อ,อ,อไปแด c กอุ้ย เสือบแล้วเจ็บเสอก็เจ็บอยบู่อะไปกันต่อต้องคลานไปวะพาเธอมาทำไมฉันมาเองไปจากที่นี่ผมคุ้มกันพี่ไม่ได้ก็มาด้วยกันสิฮาเดีย มันสายไปแล้วขอหัวมาไม่ก็ตายซะฟาร่าขอร้องละ่ะฮาดีฟฮาดีฟไปหายน้องเวนทางไหนวะฟาร่าขวาหรือซ้ายดีวะแม่งไปได้ทั้งคู่เลยวะ่ะ ซ้ายแล้วกันเนาะขวาไลฟ์ซ้ายดีใครโผล่มากูยิงหมดนะฮาหาเดียก็ฮาเดียนะใส่หมดนะฮาเดียก็ฮาเดียนะโอ้โอ้ยเหี้ยโดนระเบิดเอาใหม่เอาใหม่ฮึ เฮ้ยระเบิดเรียบร้อยฮะอะไรเออดับไฟก่อนเลยอะฟาร่าไปกันอุ้ยไปกันต่อน่าจะหมดแล้วมั้ง โอเคหมดละหมดละโอ้ยเฮียไปแดกใช่ทำอะไรฝ่าล่าเกือบตายแล้วนะหนูแม่เรานี่ยชอบเล่นอะไรเสี่ยงๆขอปืนหน่อยเยี่ยมๆกูเห็นปืนกลอยู่โหาเอ้ย ปืนอะไรเนี่ยอุ้ยเกิดมาตายแท้ๆกูเนี่ย ดับไฟซะเลยอุย้ยต้องไปฝั่งนู้นแล้วหันมายิงฝั่งนี้เป็นไงเทชัตแล้วก็วิ่งไปฝั่งนู้นแล้วก็เอาระเบิดไปให้มันกินโอ้เต,ต็มหน้าเลยอาเล็กดีเลยช้ามากบอกแล้วว่าโดนกูณแน่โดนแน่บอกเลยฟาลาขอโทษ เจ็บป่าจะตัวที่นี่ระวโอเคป่ะอุ้ยหาเอ้ยโอ้โหเจ็บไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องไปหาฮาเดียเออเดี๋ยวผมอยู่ข้างล่างเองฮะหาเอ้ยทางไหนวะเนี่ยดันน้ำหนักเยอะ

กะแล้วต้องมีคนมากะแล้วกะแล้วเชียวอุ้ยหาอีกแล้วเหรอตายเป็นว่าเล่นแล้วนะเนี่ยวูบอยู่แถวนี้แหละวูฟ ้ยเฮียระเบิดขึ้นได้ไหมเออเออจะตายอออโอ้โหโอ้ยไฟโอ้โหของเล่นเยอะดีนะเนี่ยพวกหานี่ของเล่นเยอะดีว่ะพวกเองเนี่ยดันไปดันไป อ๋อดันไปทางนู้นกูดันไปทางนี้ทำไมเนี่ยดันไปหาทางขึ้นนู่นดันอเล็กดันเร็วเร็วเร็วน่าจะพอละโอเครอดแล้ว โอ้ยหาทางไหนเนี่ยเอาลงมาทางเดิมนี่โอ้ยโอ้ยแกส๊สแกส๊สแก๊สโอ้ยไอ้ทางขึ้นทางขึ้นนี่ไงทางขึ้นเว้าโอ้วูอ๋อจากไหนวะข้างหลัง ต้องปีนขึ้นไปทางนู้นทางนั้นทางนี้ไม่ได้แอมกูหรอกขอบคุณที่ออกมาโอ้ยโอ้โหระเบิดเต็มหลังเลยไม่มีทางขึ้นแล้วเหรอไหนว่าทางขึ้นโอเคเจอละโอ้โอ้เฮียยเฮียยเียย อู้ขอบใจฟาร่ามาทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจขอบใจจ้๊ที่รักรออะไรล่ะเข้าไปดิขอบใจทางนี้โอเคเจ๊ทำตัวชิลมากเลยนะมาดุที่ชาวบ้านเนีเนี่ยกูเข็ดแล้วอะเดินไม้อย่างเงี้ยฉันเข็ดละไม้แบบเนี้ยม่โวน่ากลัว Oh yeah, bah. here. Timer. He has a vest. There is no escape. This is the end. He has a remote. Ow. Still counting. Okay, okay. Harman, Alex. Help me. Okay, ma wah. Wow. Twenty seconds. Twenty Cut the wire exactly when I say. Mm -hmm. Not before. Mm -hmm. Ready. Green wire. In three, two, one. Pop. Out here. ก็ตัดตามทีทวันแล้วนี่เดี๋ยวต้องบอกว่าคัตก่อนวะเอาใหม่เอาใหม่ In three, two, one, cut ปั๊บโอเคเหลือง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  o n cut it โอเค Last one is red There are two reds The top one in two, one, now cut เฮ้ยใจหาย They didn't Good job ขอบใจ Well, oh, thanks to you. Good work. You that? Years of experience. Too many. All stations. This is Echo Three One in the blind jackpot. Primary target is KIA. but we couldn't kill him twice thanks mate